สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนินทาเมืองไทยครับ วันนี้พบกันคืนวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2556 ครับ วันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์บิ๊กบับและคุณโดงอัตชัยอนันตเมฆกลับมาแล้วนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ติดภารกิจ ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญในกลุ่มของพวกเราเองเนี่ยตั้งใจว่าอันนั้นคือภารกิจหลักเลยนะฮะที่จะต้องเปิดสภาชาวบ้าน
คืองานผมมีสองส่วน
ครับ
หลักๆเลยผมวางตัวเองไว้เป็นสื่อมวลชน
ครับ
นะครับก็ทำรายการทำอะไร แต่ตอนนี้ มันเริ่มจากสื่อมวลชนเริ่มจากวิทยากรเนี่ยขณะนี้ก็ต้องมา
ครับ
ลงมือทำเอง ก็เกิดสภาชาวบ้านเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นก็ทุกสิ้นเดือนเนี่ย
ครับ
ก็จะมีโอกาสที่ต้องไปหาชาวบ้านไปประชุมกับเขาอะ
ครับ
นะครับไปนั่งดูการประชุมของเขาจนกว่าสภาแต่ละแห่งมันจะ เดินเองได้ผมก็จะไปเปิดที่อื่นต่อ
เดินเอง เพราะสภาเดินเองได้ก็เป็นต้นแบบให้กลุ่มอื่นมามองเป็นตัวอย่างมันง่ายขึ้นในการขยายตัว
ครับ ครับ ใช่ครับ
มีแบบ นะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าคุยรายละเอียดนะครับขอบคุณ นะครับสปอนเซอร์ของรายการนะครับขอบคุณน้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับดีแดงโด่งโด่งแดงดีนะครับน้ำดื่มเพื่อการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับเป็นการส่วนกำไรนี่แหละไว้สนับสนุนเป็นค่าเดินทางของคุณโด่งนี่แหละครับนะสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0845424494 นะครับแล้วก็ 0879384333 นะครับน้ำดื่มมิสเตอร์ดีน้ำดื่มเพื่อการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
แถมอีกนิดนึงฮะขณะนี้ทักษิณสู้
ครับ
ก็สามารถจะ
เครื่องดื่ม
ซื้อที่น้ำดื่มมิสเตอร์ดีมีขายได้แล้ว
ครับ
นะครับก็ขายคู่กันที่ไหนมีน้ำดื่มมิสเตอร์ดี
ครับ
ก็จะมีทักษิณสู้วางขายร่วมกัน
สั่งไปส่งไปพร้อมกันได้นะฮะก็ใส่เป็น
สั่งที่เดียวกันเลย เขาก็ไปส่ง นะครับ
นะตอนนี้เครื่องดื่มทับสิงสู้นะครับบำรุงกำลังขวด10 บาทเนี่ยนะฮะ นะก็สั่งซื้อกันได้นะครับเบอร์มิสเตอร์ดีนะครับ0845424494นี่แหละนะครับสั่งซื้อกันได้แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ ND นะครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับทั้งกล่องสีเขียวและสีฟ้านะครับนะแล้วก็ยังมีชนิดน้ำโกบอเฮิร์บนะครับให้คุณได้เลือกใช้กันนะครับผลิตภัณฑ์ ND เพื่อสุขภาพนะครับสั่งซื้อนะครับได้ที่หมายเลข call center 029692255 นะครับ 029692255 ผลิตภัณฑ์ ND เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมในนามสกุลของ ND นะครับ นะ
อะไรครับเนี่ย
สมุนไพรตัวหนึ่งครับจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังนะครับเนี่ยนะฮะเครื่องดื่ม
ครับ
ตัวบำรุงกำลังร่างกายนะครับเขาบอกว่าเน้นที่สุภาพบุรุษ
ครับ บำรุงร่างกาย
<laughs> บำรุงร่างกาย จากเว่นใช้มุกนี้ข่าวที่แล้วแล้ว
นะฮะนึกแล้ว
<laughs> มุกนี้เขาใช้ได้นะ
ครับ
นะต้องลองดูครับนะไปลองใช้กันดู แล้วก็ยังมีนะครับวิทยุ AM FM นะครับสีแดงนะครับวิทยุ AM FM นะครับก็รับคลื่นวิทยุชุมชนใกล้บ้านท่านนะครับ ลองไปทดสอบไปสัญญาณดูนะครับ สั่งซื้อได้ที่ call center ของ ND ได้เหมือนกันนะครับ ส่งทางไปรษณีย์ได้นะครับ แล้วก็มาที่ตัว receiver ครับ QZ นะครับ ตัวต่อสัญญาณจากจานใช้ C band นะครับ ตัวจานดำนะครับใช้ C band นะครับ ถอดเครื่องเก่าหรืออยากจะเปลี่ยนเครื่องเก่าเป็นตัวใหม่นะครับ QZ นะครับของตัวนี้นะครับแนะนำให้ใช้ราคา 650 บาทนะครับ สัญญาณตัวกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับเรียงช่องมาอย่างสวยในช่องแรกๆ1ถึง9นะฮะ ก็จะเป็นของช่อง
เสื้อแดงอย่างเดียว
เสื้อแดงอย่างเดียวนะครับ ช่อง 4 ทีวีประชาชนนี่อยู่ที่หมายเลข9นะครับสำหรับ QZ รุ่นนี้ 650 บาท วิทยุ 450 บาทนะครับสนใจก็สั่งซื้อได้เบอร์ของ call center นี่แหละนะฮะ
เทพบุตรสุธาเทพเนี่ยดูใน 4-5 ช่องแรกนี่ได้ไหม
จู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เหรอปกติเปิดมาปุ๊บช่องหนึ่งนี่ต้องสุธาเทพเลย
<laughs> ไม่อยู่ครับ ถ้าเกิดช่องกล่อง สมมุติเป็นGMM แล้วกันผมยกตัวอย่าง เปิดมานะฮะอันแรกช่อง0โฆษณาขายของโอช้อปปิ้งก่อน
นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นช่องหนึ่งก็เป็น 3 5 7 9ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยช่องหลัก
เรียงไป สุธาเทพก็ดูง่าย
ครับ
จนดูกันทั้งหมดแล้วตอนนี้นะฮะ
มันกดง่ายกดเลขเดียว นะกดง่าย แต่ว่าช่อง
พระเอกมันหล่อเหลือเกินนะฮะ
4 Channel เนี่ยนะก็162กด3ครั้งบางทีกดได้บ้างไม่ได้บ้างกว่าจะได้ดู
อันนี้พี่น้องติดเยอะสุธาเทพเนี่ย
ครับ
ติดพระเอกหล่อแต่ไม่ดูผู้กำกับอะ
<laughs> รู้ไหมว่าใครกำกับ <laughs> ถ้ารู้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจไม่ดูก็ได้
นะฮะชอบกันพระเอกหล่อนางเอกสวย ลืมดูผู้กำกับ
จะทันไหมเนี่ยตอนนี้จะอวสานแล้ว
ก็ ไม่รู้บอกให้ฟัง
<laughs> ครับ
ไอ้ผู้กำกับคนนี้เขาเคยไล่พวกคุณออกไปนอกประเทศ
เฮ้ยเรื่องนี้เขาเป็นเจ้าเลยนะไปเลยไป
ฮะเหรอเขาเคยไล่ใครต่อใครออกไปนอกประเทศ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ไปสนับสนุนเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ
ก็ว่ากันไป
เอา
แล้วแต่แล้วกันนะตอนนี้ถ้าดูช่อง4นะเราไม่ได้ดูเขาละ ก็เล็ด
จริงๆ จริงๆก็ไม่อยากพูดถึงนะวงการเดียวกันแต่ก็ผมเห็นพี่น้องติดกันงอมเลย
ครับ
ลืมดูผู้กำกับ
ลืมดูครับ
นะฮะ
แล้วสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ประจำรายการไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีการต่อสู้ในระบบการสื่อสารนะครับการเครือข่ายประเภทนี้นะครับก็เมื่อกี้เกริ่นต้นรายการไว้นะครับสำหรับ กิจกรรมที่คุณโด่งหายไป1สัปดาห์นะครับผมก็จะวนมาจากรายการแทนนะครับ1 สัปดาห์
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องแท่งไหมเท่งไหม
เท่ง
เท่งคุยไหมคุยว่าไงฮะ
คุยครับคุยฮะคุยหลายประเด็นครับประเด็นแรกก็คือ เราพูดในฐานะศิลปินเสื้อแดงเอ๊ะ
เออ
ไม่ได้ขึ้นเลยเนาะแต่เท่งเขาขึ้นไปอันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองของเท่งก็คือเท่งเนี่ยเขาปีนี้เป็นข่าวแต่ปีที่แล้วที่ไปไม่เป็นข่าว
เออใช่ในมุมนั้น ไปไหนฮะ
งานของคุณณัฐวุฒิ ไป2 ปีแล้วปีนี้
นะฮะ ไม่เป็น
ที่เป็นข่าวนี่อาจจะ
ปีนี้ไปกอดกันไงอ๋อแล้วพูดบนเวทีไงว่าอยากให้คุณทักษิณกลับบ้าน
ก็ แกก็ยืนยันว่าปีที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะ
คือประเด็นของเท่งเนี่ยผมอยาก
ครับ
จะพูดให้ฟังว่า เราเห็นได้ชัดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือการต่อสู้ด้านการเมืองอ่ะพี่น้องเราพูดตรงนี้ว่า
ครับ
เราสู้ตรงนี้มวลชนเนี่ยเป็นนักเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมากทางการเมืองนะ
ครับ
ไม่ใช่การทหารนะ พี่น้องบางทีอยากลุยอยากรบอันนี้ไม่ใช่หน้าที่คุณผมบอกแล้วคุณเป็นหมากทางการเมือง
ครับ
มีหน้าที่แสดงการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน
ครับ
การชนะกันทางการเมืองเนี่ยเขาชนะกันด้วยแรงสนับสนุนไม่ใช่เฉพาะเสื้อแดงนะ
ครับ
หมายว่าคนทั้งประเทศเนี่ยสนับสนุนฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะเหมือนวันนี้
ครับ
สนับสนุนคุณทักษิณเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็ได้เป็นนายก
ใช่
ใครสนับสนุนมากกว่ากันฝั่งนั้นชนะนี่คือการเมืองแต่การทหารเนี่ยใครทำลายฝั่งตรงข้ามได้มากกว่ากัน
ครับ
อันนั้นชนะ
คนชนะ
เห็นไหมฮะ
ครับ
การเมืองเมื่อถึงขีดสุดเนี่ย มันจะถูกบีบให้เป็นการทหาร การทหารกับการเมืองนี่คือเส้นเดียวกันนะ
ครับ
ฮะเพียงแต่ว่าการรบด้วยการเมืองเนี่ยมันจะไม่เสียเลือดเนื้อ เพราะว่าวัดกันด้วยแรงสนับสนุน
ครับ
ส่วนการทหารถ้ามันไปถึงการทหารขึ้นมาการเมืองไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย มันก็จะจบด้วยการทหาร ซึ่งอันนั้นแหละจะเสียเลือดเนื้อเพราะการทหารจะต้องทำลายฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุด
ทำลายประชาชนด้วยที่เป็นฐานของการเมือง
ถูกต้อง ครับ ครับทำลายฝ่ายตรงข้ามอ่ะถ้าคุณอยู่ฝ่ายตรงข้ามถึงเป็นพี่น้องก็ต้องทำลายหมดอ่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้มันเกี่ยวกับเท่งยังไงตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเมือง
อืม อืม
คุณจะเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
อืม
วิธีเอาชนะทางการเมืองมันมียุทธวิธีอันหนึ่งที่เรียกว่าโดดเดี่ยว
พยายามโดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวอย่างเช่นเท่งเนี่ยนะไปพูดชมคุณทักษิณ
ครับ อืม อืม
บนเวทีหรือไปเชียร์ทีเดียวเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะโดดเดี่ยวเท่งเหมือนโดดเดี่ยวผมเหมือนโดดเดี่ยวทอมดันดี
โดดเดี่ยวศรรามเทพิทักษ์
โดดอย่างนั้น
มาประเทศ
ก็จะทำให้ผมไม่กล้าเป็นฝ่ายแดงคุณนะ
เดียวกัน เป็นตัวอย่างของดาราคนอื่นไป
เป็นใช่ คนอื่นๆก็จะไม่กล้ามาเป็นฝ่ายแดง
อืม
ก็ทำให้ฝ่ายแดงมีแรงสนับสนุนน้อยลง
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
นี่คือหลักการของการต่อสู้ทางยุทธวิธีทางการเมืองนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้การที่คุณดูสุภาพบุรุษสุธาเทพเนี่ย
อืม
คุณกำลังสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามให้มีแรงสนับสนุนมากขึ้น
ไปเป็นแนว เป็นแนวร่วมโดยตรงหรือมุมกลับอะไรก็แล้วแต่
ถูกครับ ถูกครับคุณอาจจะดูคิดว่าคุณดูหนังดูละครหรือไปฟังเพลง
อืมอืม
ของศิลปินฝ่ายตรงข้าม
ครับ
ไปสนับสนุนเขาไปซื้อเทปเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็จะทำให้ดาราคนอื่นเลียนแบบ
อืม
คุณลองดูสิครับว่าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามเมื่อไหร่
อืม
ไม่มีคนดู เขาจะไม่กล้าเป็นนะ
ใช่
อย่างน้อยเขาก็เป็นกลาง
อืม
ถูกไหมฮะ
เขาต้องไม่พูดไม่จาไม่บอกใครเลยเป็นอะไร
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแรงสนับสนุนทางการเมืองเขาก็จะน้อยลงเนี่ยมันนำสู่ชัยชนะได้นะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ อย่างฝั่งเขาเนี่ย
ครับ
ในการโดดเดี่ยวพวกเราเนี่ยเขาทำง่ายเพราะเขาเป็นผู้จัด
ครับอ๋อใช่ใช่
เขาเป็นเจ้าของละครเขาทำง่ายครับเขาทำชุดเดียวทำได้เลย
มีสื่อใหญ่อยู่ในมือด้วยซ้ำอืม
ใช่แต่ของเราเป็นประชาชนเนี่ย
ครับ
มันต้องพร้อมใจกันทำเนี่ยประชาชนมันเสียเปรียบตรงนี้มีจำนวนแต่ไม่มีการจัดตั้งนี่คือประชาชนนะ
อืม
มีจำนวนมากเหมือนทรายริมทะเลเต็มไปหมดแล้ว
ครับ
แต่ปั้นอะไรไม่ได้สักอย่างล้วนนะ คือต้องจัดตั้งคือมีเอาน้ำไปใส่ ให้ปั้นเป็นอิฐได้
อ๋อครับ
พอทรายถ้าปั้นเป็นอิฐได้นะทรายขนาดคนเสื้อแดงเนี่ยมีเป็นล้านๆเนี่ยปั้นเป็นอิฐหนึ่งก้อนสองก้อนโอ้โหมันเยอะแยะจนจะสร้างเมืองได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เราเข้าใจหลักการตรงนี้นะแล้วผมบอกว่า ถามว่าการไปดูสุภาพบุรุษสุธาเทพเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ไหมเกี่ยวเลยครับ
เกี่ยวนะ
เห็นไหมฮะพูดอย่างนี้เกี่ยวเลยนะฮะ
อย่างน้อยๆนะจับทิศทางได้คือผู้จัดเนี่ยพยายามจะสอดแทรกความคิดของเขามาใส่ในตัวละครแล้วให้เราเสพมันไป ในฐานะที่เป็นพระเอก
มันเอาชนะหัวสมองคนเสื้อแดงไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่คุณทำเขาจะได้ความฮึกเหิมเขาจะได้คนมาเพิ่ม
ใส่เข้ามา ใช่ <laughs> อืม ครับ
เขาจะได้รู้สึกว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาไล่ใครออกนอกประเทศแล้วมันไม่เป็นไรไง
อืม
คนอื่นเนี่ยเอาอย่างไงคุณ
เอ้ยนะใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้ตรงนี้หมายถึงว่าอาจจะมองเป็นเรื่องบันเทิงเป็นเรื่องเล็กๆหลายคนบอกศิลปินเขาไม่เป็นไรเนี่ยมันเนี่ยนะครับ
อืม
ศิลปินเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเรามาต่อสู้ด้านการเมืองคุณต้องเอาจริงจังนะ
ครับ อืม
วันนี้คุณมาเป็นเสื้อแดงคุณกลายเป็นทหารทางการเมืองไปแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการต่อสู้ทางการผมชอบคุณกทาวุฒิพูด
อืม
การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่เอาไว้ทำเวลาว่าง
ใช่
หรือเป็นงานอดิเรก
ไม่ใช่ประชาธิปไตยเฉพาะวันหยุดหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคุณต้องจริงจังครับ
ครับ อืม
อย่างบอยคอตสินค้าคุณต้องจริงจังครับ
ครับ อืม
อะไรที่โอเคผมเข้าใจว่าเลี่ยงไม่ได้อะไรที่เลี่ยงไม่ได้ เราก็ไม่เป็นไรฮะยอม
ใช้น้อยที่สุดแล้วกัน
ใช้น้อยที่สุด
เออครับ
นะครับ แต่ถ้าเลี่ยงได้ชัดๆอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเงี้ย
อืม
คุณเอาจริงเอาจังหน่อยดิ
อืม
นี่ไงคุณบอกว่าคุณอยากได้ประชาธิปไตยคุณอยากสู้
ครับ
ลูกปืนคุณก็เอายังไงแต่ไม่ต้องขนาดนั้น
อืม
เอาง่ายกว่านั้น คือใจให้มันหักให้มันหารในซูเปอร์มาร์เก็ตหน่อย
ครับ
ไม่ต้องไปหักหาญ <laughs> ไม่ต้องไปกล้าหาญในสนามในสมรภูมิเอาแค่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
เออนะ ค่ะ อืม
คุณใจคุณกล้าเหมือนตอนเจอทหารหน่อยสิ
อืม
นะฮะเห็นปุ๊บไม่หยิบ
ไม่หยิบไม่ซื้อเออ
ตายกูก็ไม่กิน อย่างเงี้ย นะฮะเบียร์ชง
เอายี่ห้ออื่นไป
เบียร์ช้างย้วยอะไรเนี่ย
ไม่เอา <laughs> ยี่ห้ออื่นเยอะแยะไป
<laughs> ทำไมอ่ะแหมมันชอบแค่นี้เองเหรอครับแค่นี้เองเหรอ
อืม อืม
โอ้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเสื้อแดงแล้วเราบอกเราเป็นทหารประชาธิปไตยแล้วเนี่ยฮะแล้วทหารของเราเป็นแบบเนี้ย ยิงข้าศึกสิอย่าไปยิงมันเลยแหมมันหน้าตาดี
อืม
แพ้ละครับอย่างนี้นะฮะอ้าว
ก็บอกว่ายังมีสรรพนามแทนกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มนี้คือแดงโลกสวยเขาคุยกันในอินเทอร์เน็ตในไซเบอร์นะแดงโลกสวยอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับ
แดงโลกสวย นะฮะก็ชอบก็อยู่ส่วนชอบครับบางทีคุณอาจจะชอบเบียร์ช้างย้วยอะไรเนี่ยนะฮะ
เออ เออ
แต่คุณมันอยู่ส่วนชอบไง
อืม
แต่อุดมการณ์การต่อสู้คุณต้องมาดินะฮะ
มันมี มันมีตัวอย่างการล้างสมองอย่างนึงคุณโดงอยากจะคุยนิดหนึ่งก็คืออย่างเกาหลีเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็โอ้โหเกรดต่ำเลยตอนนี้เขาส่งแดจังกึมมาเท่านั้นเองอ่ะเขาครองโลกเลยนะ นะฮะ
เนี่ยครับสงคราม
วัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ย
ถูกครับ
ทุกประเทศที่ดูแดจังกึมที่อยากจะไปเรียนรู้อยากจะไปเนี่ยคล้ายกันเลยเนี่ยอาจใช้สื่อนำหน้ามาแล้วหนังละครซีรีส์อะไรเป็นไงคนนี้คนไทยติดงอมแงม
ก็ทางฝั่งอำมาตย์ที่ครอบครองประเทศไทยเนี่ยเขาสร้างความคิดแบบนี้ว่าวงการบันเทิงนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ
อืม อืม ครับ
เต้นกินลำกินอย่าไปสนใจแต่เขาสนใจที่สุด
อืม เออเขาหลอกเราว่าอย่าไปสนใจ
เขาครอบครองอย่าไปสนใจแต่เขาครอบงำที่สุดเลย
อื ม ครับ
นะฮะตั้งแต่ลูกอย่าพูด